สวัสดีครับโปเต้นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการซ้อมพัตเก็บนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเราพัตกันบางทีมันไม่ค่อยลงนะฮะอ่ามีตัวอย่างนะครับ ดูนะครับ อ่านี้พัตได้ดีนะครับ พัตได้ มี stroke ที่ดีแล้วก็มีน้ำหนักที่ดีอ่าขออีกทีนึงครับ อ่าเยี่ยมนะครับ ทีนี้ถ้าใครมีปัญหานะครับโปเต้มีเทคนิค มาฝากโอเคเรามีอุปกรณ์หนึ่งอันครับอยู่ในมือโปเต้ก็คือทีตั้งลูกเรานี่แหละนะครับจะเป็นทีสั้นหรือทียาวก็ได้ครับเวลาซ้อมพัตเก็บนะครับแนะนำว่าให้เป็นลายขึ้นเนินนะครับหรือว่าลายตรงอ่ะนะครับเราก็จะกดทีนะครับ ไปที่หลังหลุมนะฮะแบบนี้ให้หัวของทีตรงนี้ครับให้หัวของทีชี้ไปที่ ลูกนะครับ ให้หัวของทีล้ำไปในหลุมนิดนึงนะครับแล้วความรู้สึกของการพัตก็คือ เราต้องการให้ลูกเนี่ยวิ่งมาอย่างนี้ครับปั๊บความรู้สึกคือให้มันโดนหัวทีตรงนี้แล้วก็ลงอ่าดูนะครับ อ่าโอเคนะครับ ความรู้สึกนะครับคือพัตให้โดนหัวทีครับลองดูครับ เยี่ยม ขออีกทีครับ ให้โดนหัวที เร่งความเร็วเยี่ยมครับการพัตลักษณะแบบนี้ครับมันจะทำให้เรา พัตแล้วลูกเราเนี่ยวิ่งหรือว่าโรมาหาหลุมได้เร็วมากขึ้นซึ่ง ระยะเลยวงกิฟไปนิดนึงถ้าลายไม่เยอะฮะวิธีการซ้อมแบบนี้มันจะทำให้ เราพัตลงมากขึ้นเพราะมันพัตตรงหลังหลุมนะครับ บางคนเนี่ยพัตแล้วเบา พัตแล้วไปแตะ มันก็เลยทำให้เกิดลูกมาไม่ถึงหลุมบางครั้งก็ลูกก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ่านะครับโอเคขอครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งสุดท้ายความรู้สึกนะครับอย่าลืมว่า นะครับให้พัตแล้วโดนหัวทีตรงนี้นะครับโดนหัวทีตรงนี้อ่าลองดูนะครับ เยี่ยมครับลองนำไปซ้อมกันดูนะครับสวัสดีครับ